สวัสดีครับ เอ็ม ดี Gamer Thailand Channel นะครับ วันนี้จะสอนพับดาวกระจาย อันนี้คือกระดาษนะครับ ขั้นแรก พับอันนี้ลงมาให้เท่าตรงนี้ แล้วก็รูด แล้วก็ เออตัดตรงนี้ออกไปนะครับ โอเค ผมจะทำดาวกระจายอันใหญ่นะครับ ตัดออกแล้วนะครับ แล้วกางมันออกมา เพื่อ ขั้นแรกเป็นแบบนี้นะครับ ให้กางมันออกมาให้เป็นแบบนี้ แบบนี้นะ นี่ครับแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ พับมันโดนเข้าหากันแบบนี้ ชึบแล้วก็รูด เอาสองอันนะ แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็พับมาอีกครั้งเดียว เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้มาแต่ตรงนี้ นะแบบนี้ครับ แล้วก็พับครึ่ง แบบนี้แล้วก็รูด หยิบข้างหนึ่งคุณจะเห็นรอย แล้วก็เอาเนี้ยพับพับให้โดนรอย ที่เราขีดไว้อย่างนี้นะครับ ให้โดนรอย นะครับโดนรอยแล้ว ใช่ไหม ให้มันตรง แล้วก็อีกแล้วก็เอออีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนะครับขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนแบบนี้ นั่นแหละ แล้วก็เอาเนี้ยพับลงมา นั่นแหละครับ ทั้งสองอันเลย แบบนี้นะครับ แบบนี้สองอันใช่ไหมครับ แล้วก็ทำอีกอันนึงเหมือนเดิม นี่ได้แล้วสองอัน นี่ แล้วก็ เอาอันนึงนะจับมา แบบนี้นะ จุ๊บนี่ แล้วก็อีกข้างหนึ่ง จุ๊บ เหมือนเดิมแบบนี้ก็แบบนี้ อีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้ว สองอัน แล้วก็เอานี้มันใส่เข้าไป แบบนี้ แล้วก็จับอันหนึ่งนะ เป็นแบบนี้นะ เพื่อ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นมาแบบนี้ นี่ อืม แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาเนี้ย เปิดเข้าไปแล้วสอดรู นี่ สอดรูเข้าไปแบบเนี้ย เปิดรู นั่นแหละ ก็เอา เอาข้างบนลงมา อันนี้ไม่ใช่ดูกัน แล้วก็เอาแบบนี้ ลงมาแบบนี้
ดาวกระจาย
แบบนี้ อือฮึ อืม พอเสร็จแล้วก็เอาเนี้ย ดันมันไอ้เนี่ยออกไปแล้วก็เอาเนี้ยใส่เข้าไปใหม่ แบบนี้ อืม อืม ก็จะได้แล้วนะ โอเค ก็พับดาวกระจายได้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์